ก่อนไปดูคลิปนี้นะคะ พี่ต้องบอกน้องว่าถ้าคลิปนี้เสียงที่เปลี่ยนไปแล้วน้องไม่ชอบใจ ยังไงพี่ก็ต้องขอโทษด้วยครับผม Jamemy ก็เต็มที่ละกันนะทุกคน จึ๊ด ล็อก ทำการคาบูชะปุ้งปึ้มปึ้ม นี่แน่โดนด้วย ต่อยโดนอ้าไม่โดนจึ๊ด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 หาจังหวะล็อกนะ นี่ไงล็อกแล้วอ้าวล็อก โดนโดนล็อกนี่แหละล็อกปึ๊บ เขาเล่นเป็นอันนี้หรือเปล่าเนี่ย เล่นผลบาร์กี้หรือเปล่าเนี่ย ไม่เอาบาร์กี้นะ ชอบหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน เราเล่นผลชอบหมอไม่เอาผลชอบนะ อย่าอย่าเหลี่ยมใส่หนูนะ เฮ้ย อีหนู อีหนู อีหนูสวัสดีฮะอุ้ยแคนพี่ด้วยเหรอ นี่แน่แคนเจมมูนะครับ เราคือแก๊งสาวๆนะ เกิลเกิลน่ารักมากเลย ใครหลงเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่กดติดตาม ฝากกดติดตามพี่เจมส์นะครับนะ ถ้าใครไม่กดนี่ใจร้ายมากเลยครับผม
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情。
พี่ครับพี่ครับหนูไม่มีเวลาเล่นแต่อยากเวลสูงๆต้องทำไงครับ อ๋อ งั้นนี่เลย Easy Farm บริการฟาร์ม map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits โรโกน King Pip และ map อื่นๆอีกมากมาย แถมราคาถูกใจอย่างแน่นอน สนใจลิงก์ใต้คลิปเลยนะหนู สวัสดีมารุช็อปร้านดีที่ใครๆก็รู้ เพราะเขามีบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และกดผลปีศาจและ game pass ของ map Blox Fruits และบริการอื่นอีกมากมาย ราคาถูกแอดมินตอบไวบริการดีต้องที่นี่เลยมารุช็อปบ็อกบ็อกบ็อกด็อกบักร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass ที่รวดเร็วและยังให้บริการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรจาก map อนิเมะมาเนียถ้าหากท่านใดสนใจลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผมร้านกันแมนช็อปบริการเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และยังมีบริการรับกดผลและ game pass ของ Blox Fruits ในราคาที่โคตรจะคุ้ม สะดวกรวดเร็วทันใจต้องที่นี่เลยกันแมนช็อปเอาละค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปของเอ่อพี่เจมทุกคนด้วยนะคะกลับมาอยู่กับพี่ Jamemy กับผมนะ ซึ่งวันนี้นะคะ พี่ก็ทำการแต่งตัวเป็นเอ่อผู้หญิงไปล่าค่าหัวโชว์น้องๆกันนะคะผมนะซึ่งต้องบอกว่าคลิปนี้เออเสียงอาจจะแปลกไปหน่อยทุกคนนะ เพราะว่าพี่ทำการเออเปลี่ยนเสียงเออเปลี่ยนเสียงเองนะครับผมให้นะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าคลิปนี้พี่เจมส์นี่จะฆ่าเอ้ยพี่เจมส์นี่จะฆ่ากันได้ไหมทุกคน ซึ่งก่อนดูคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ให้หนูด้วยนะคะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราก็ไปล่าเข้ากันเลย ซึ่งวันนี้นะคะพี่ก็ทำการเอาดาบซูซุยคาบูชะไปล่ากับหุ่นเองเย้ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าหนูเนี่ยเล่นดาบซูซุยยังไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะคะ ถ้ามีใครด่าหนูกากต้องบอกเลยว่าจังไรแมนมากไอ้หนุ่มน้อย โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปหาล่าก็หัวกันดีกว่าโออีอูอา โออีอูอาอาชิงชาบดูดูโออีอูอาอานี่แน่นี่แน่ วันนี้หญิงสาวน้อย Jamemy จะมาหาล่าค่าหัวกันนะคะอืม โอ้ผลสั่น เจอผลสั่นก็ ไม่ต้องหลบขึ้นหลบดีกว่าหลบขึ้นก่อนฮะหลบขึ้นก่อนนะทุกคนอืมจึ๊ดจึ๊ด ตอนนี้ต้องบอกว่าเจอผลสั่นเป็นผลที่ค่อนข้างจะสู้ยากมากนะแต่ก็ Jamemy ก็เต็มที่ละกันนะทุกคน
Okay.
จึ๊ด ล็อก ทำการคาบูชะปุ้งปึ้มปึ้ม นี่แน่โดนด้วยต่อยโดนอ้าไม่โดน เกือบสวยแล้วเกือบสวยแล้วเมื่อกี้ทุกคน เอาไม่โดนอ่ะไม่โดนเลย นี่แน่เอาโดนแล้ว จึ๊บเอ้า skill C มัน cooldown อยู่เพิ่งเห็น skill C cooldown อยู่งั้นหรือ นี่แน่จึ๊บหันเล่นสวยๆนะครับเอ้าโดนไหมโดนไหมโดนใช่ไหมโดนใช่ไหมโดนนะโดนนะ ปึ๊บอ้าฆ่าได้แล้วหนูฆ่าได้ด้วยเย้ โอ้ยนานๆทีซูซุยของ Jamemy จะฆ่าใครได้นะครับเย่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  ฮ่าฮ่าฮู้ฮู้ เย่ดีใจจังเลยดีใจจังเลย อืมเฮ้ยเอาต่อไหมเอาต่อไหมเอาต่อไหม ต่อไหมต่อไหมอีกอีกรอบไหม again ไหม เอาอีกรอบไหมฮะอีกรอบไหม อีกรอบไหมหนึ่งหนึ่งแต่ท้ายหนึ่งมาอีกรอบไหม again ไหมจะอีกรอบไหมนะเอ้ยอีกรอบไปทุกคนเอาอีกเอาเอาอีกรอบว่ะมาอีกรอบก็มาเลยฮะมาเลย นี่แน่เปิดก่อนไม่โดนนะฮะ อืมจึ๊ดจึ๊ด จะปึ๊บไม่โดนอุ้ยโดนแล้วพี่โดนเขาแล้วทุกคน เออพี่สาวโดนเขาแล้วนะจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดอ้าจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดอ้าโดนมา โดนไม่โดนอ่ะ นี่แน่จับโดนไหมจับก็ไม่โดนนะฮะ ว่าวหมดเลย <laughs> โป้งอ้าวไม่โดนอีกแล้วอะไรกันเนี่ย ไม่นะไม่นะเราจะว่าวไม่ได้ทุกคน เอาไว้ผลสั้นแรงมากเลยผลสั้นปุ๊บโดนมาเอาดูดโดนปุ๊บ ปุ๊บ นี่แน่อุ้ยโดน combo ติด combo ติดแต่ว่า skill C ไม่มาโอ้ย ผิดหวังผิดหวังมากเลยนะ ล็อก ล็อกไม่โดนอีกแล้วโอ้โหแรงมากเลยอ่ะ ทำไมมันแรงกันจัง จึ๊บเอาเอาไปกินเอาไปกินซะเอาไปกินซะนี่แน่ โดนพลังแห่งเออผล dark ไปนะบอกเลยว่าเจ็บมากเจ็บมากๆ <laughs> เจ็บกับบ้านแล้วไม่ได้อัพใส่ผลจึ๊ดจึ๊ดล็อกล็อกโดนไหมล็อกโดนก็ทำการต่อยมาซุปโอเคสวยงามครับผมนะเฮ้ยครับผมนี่แน่นี่แน่อ่า ได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้วอ้าว จะจะมาเปิดพี่งั้นเหรอจะมาเปิดพี่สาวงั้นเหรอได้เรื่องได้เรื่องเลยนะอ้าว อ้าวโลพักคีได้ดอกพักคีได้นี่แน่เขาดูดคืนเขาดูดคืน มันนี่เยอะมันนี่เยอะปุ๊บ อ้าว อ้าวทำไมตีไม่ได้อ่ะอ้าวตีได้นี่หว่าจึ๊ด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 หาจังหวะล็อกนะนี่ไงล็อกแล้วอ้าวล็อกโดนโดนล็อกนี่แหละล็อกปุ๊บ เขาเล่นเป็นอันนี้หรือเปล่าเนี่ยเล่นผลบาร์กี้หรือเปล่าเนี่ยไม่เอาบาร์กี้นะ ชอบหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน เราเล่นผลชอบหมอไม่เอาผลชอบนะอย่าอย่าเหลี่ยมใส่หนูนะ เหลี่ยมใส่พี่นี่ก็ไม่เอานะ ผลชอบแน่ชอบอะ เหลี่ยมมาเหลี่ยมมา โอ้โหโคตรเหลี่ยมเลยทำไมเหลี่ยมจังอะคนนี้ ผลชอบมันไม่เล่นนะมันขี้โกงนะผมชอบอะสายดาบมันไม่ชอบใจนะครับ ผลชอบไหมดูเนี่ยเนี่ยผลชอบเนี่ยใครจะไปเย็นอืมมันเล่นเลยดอก ขี้โกงมากเลยนะ ขี้โกงอ่ะงอแงแล้วงอแงแล้ว ขี้โกงอ่ะขี้โกงทุกคนคนนี้เขาเล่นผลชอบไม่เล่นสายดาบอ่ะ เอ็กซ์ ดี ไปเย่า เอ็กซ์ ดี คนเดียวเถอะ ไปดีกว่าเราไปกันดีกว่า หาเซิร์ฟใหม่ไหมจริงๆมีน้องคนหนึ่งจะสู้กับพี่นะ เขาบอกว่าพี่เจมส์ผมจะชนะพี่ได้เลยมาอีกรอบมา มาจ้ามาจ้า อีกรอบหนึ่งมามาจ้าเลยมาเลยมาเลย อีหนูมาเลยอีหนู รู้สึกดีใจมากเลยนะ พี่สาวเนี่ยรู้สึกดีใจมากเลยทุกคน ปกติเล่นซูซูเนี่ยโอกาสแพ้ทุกคนอื่นเนี่ยเยอะมากค่ะเยอะมากนะแต่ว่าวันนี้ชนะมาสองคนแล้วเฮ้ยชนะหนึ่งคนสองรอบแล้วดีใจมากเยอะ อ้าวต่อไม่ต่อไม่เดี๋ยวตีสิ เนี่ยผมผมชอบใครจะไปเย็นด้วยไม่เล่นหรอก ขี้โกง ขี้โกงผมชอบขี้โกง มาสามสองหนึ่ง let's go เลยค่ะมาเลยจ้าเอาดูโดน นี่แน่เอาไปหนึ่งทีนะจ้าแล้วก็จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บโอ้โหไม่โดนอ่ะ ไม่โดน จึ๊ดเอาไปเอาไปกินโอ้ไม่โดนหรอนี่แน่ทำการล็อกล็อกก็ไม่โดนอีกทุกคน พี่พี่สาวเจมมู่นี่ ล็อกใครไม่ค่อยโดนเลยนะคะ จึ๊บอ้าวเอานี่ไม่โดนนี่หว่าจะอ้าวเลยโอ้โดนมันสั่นมันสั่นแรงมากเลยนะเราขอถอยก่อนได้ไหมอ่ะนี่แน่อ้าวโดนใช่ไหมปึ๊บโอเคสวยครับผมสวยนะคะสวยนะคะสวยนะคะโอ้โหเอาไปกินนี่แน่ไม่แม่นเลย เอาเอาเอาอย่าอย่าหนีนี่โอเค เย่ชนะคนนี้มาสามรอบแล้วเย่ได้ค่าหัวมาเออประมาณหมื่น หมื่นอะไรดีอ่ะหมื่นห้าใช่ไหมเย่เฮ้ยอีหนูอีหนูอีหนูสวัสดีฮะอุ้ยแคนพี่ด้วยเหรอ นี่แน่แคนเจมมูนะครับ เราคือแก๊งสาวๆนะ เกิลเกิลน่ารักมากเลยทุกคนครับทุกคนเม้นต์มาหน่อยนะว่าพี่กับเขาเนี่ยใครน่ารักกับกันเอ่ยนี่แน่ <laughs> ไปดีกว่าไปเซิร์ฟใหม่ดีกว่ารู้สึกว่าเซิร์ฟนี้คงจะไม่มีใครอาหนึ่งหนึ่งกับพี่แล้วใช่ไหม คงไม่มีแล้วนะเดี๋ยวไปเซิร์ฟอื่นดีกว่าไปเลยครับผมฮะไปเลยค่ะมาจ้าตอนนี้พี่เข้าเซิร์ฟวีของพี่มานะรู้สึกว่าไปเซิร์ฟรถไปจะไม่ค่อยเจอใครเลยเดี๋ยวมาหนึ่งหนึ่งกันน้องสาวเอสกันดีกว่านี่แน่อยู่ใน clan พี่ด้วยนะฮะเอาซิมาเดี๋ยวเรามาตบกันซิดูซิว่าใครเนี่ยจะตบเก่งกันนะมาเลยมาเลยเดี๋ยวมาหนึ่งหนึ่งกับเออน้องสาวที่น่ารักอีกคนหนึ่งนะครับมา มาเลยมาเลยมาเลย นี่แน่นี่แน่เดี๋ยวเขาทำการเอ่อนับก่อนนะเฮ้ย ลืมไปว่าน้องคนนี้อยู่แคนพี่นะอืมเอาออกก่อนมาน้องคนนี้เขาบอกสิบล้านเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเยอะจัง พี่จะแพ้ไหมเนี่ยทุกคนแต่ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะฮะมาสามสองหนึ่ง แป๊บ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 เดี๋ยวขอจัดกระโปรงกระเป๋ามึงนะนี่แน่เก็บเข้าไปเก็บเข้าไปแว่นตาใส่ยังเอ่ยเช็คซิยังไม่ใส่เอาใส่ก่อนนี่แน่มาสามสองหนึ่ง let's go มาเลยฮะ เอาไว้เอาไว้สู้กับน้องน้องสาวพี่คนหนึ่งนะสิบล้านเลยเหรอเนี่ยโอ้โห โหดแท้ โอ้โหจังเลยอ่ะ โหดจังโหดจัง สิบล้านโหดจังเลยยังไม่ถึงไหนยังเกือบแจกแล้วอ่ะอืมพี่ Jamemy เกือบแจกแล้วนะ โหดจังเลย นี่แน่ อ้าวหนีได้นี่แน่ใหม่ละหนึ่งปึ๊บนี่เอามาซุปไปกินนะ หลบภาคีได้ด้วยเหรอเนี่ยเก่งจังเลยน้องสาวพี่ อืมเก่งกันจังเลยเดี๋ยวนี้ เก่งกับพี่อีกเนี่ย พี่สู้ใครไม่ค่อยได้นะ ไปไหนก็โดนตบอย่างเดียวเลยว้าเจ็บ โอ้เกือบแตกเกือบแตก เกือบแจกนะดูดก่อนดูดไม่โดนด้วย นี่แน่โคตรแรงเลยอ่ะหมัดเงือกแรงจัง หมัดเงือกแรงจัง เราขอจุกก่อนนะฮะพี่จะแตกแล้วไม่เอานะยังไม่อยากแตกเลย พี่ยังไม่อยากแตกเลยอย่าทำพี่เลยนะโอ้ โอ้ จุกจุก จุก โอ้หลบหลบ นี่แน่ว่าแล้วว่าแล้วว่าต้องทำอย่างนั้น ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเจอกันโอ้โหนี่หลบได้หลบได้ก็บ้าแล้วป้าแตกเลย แตกเลย โอ้ สู้อะไรก็สู้ไม่ได้เลย ไอ้ตาบ้า สู้ใครสู้ไม่ได้เลยนะฮะ สู้ใครก็มีแต่แพ้ตอนแรกค่าหัวพี่สาวก็ เจ็ดจุดหนึ่งศูนย์ นะตอนนี้เหลือ หกจุดเก้าหก แล้ว ลดไปเยอะมากนะ ลดไปสองแสนกว่าๆเลยอะลดเยอะมาก <laughs> มันเซลใช่ไหมเออคนละลดแล้ว อืม จะสู้อีกทีได้ไหมเนี่ยสู้อีกทีก็มีแต่แพ้นะ เอายังไงดีนะ เอายังไงดีเอาอีกทีนึงแล้วกันมาอีกทีนึงแล้วกันมาไอ้กีนอีกรอบนึงมา พี่ยังไม่ยอมแพ้นะถ้ารอบนี้แพ้ก็ จีจีแล้วกันนะฮะน้องสาวพี่โหดมากเลยนะอืมมาสามสองหนึ่ง let's go ขออีกรอบหนึ่งนะฮะ นี่แน่หลบได้ขอมั่งนะ ผมไม่ทันเลยอ่ะกดอันนี้ไม่เคยทันเลย ทุกคนพี่สาวกดเออคาบูชามันช้ามากเลยหรือไม่ต้องกดดีนะ ไม่ต้องกดดีไหม นี่แน่เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าดูดมาแล้วก็ต่อยเลยนี่แน่แล้วก็ ปึ๊บนี่แน่โอ้ครึ่งหลอดครึ่งหลอด ครึ่งหลอดเลยเหรอเนี่ย ตีอู้เจ็บนะเอาไหมรอบนี้มีสิทธิชนะน้องสาวพี่นะ จิ๊ดตืดจิ๊ดตืด ดูดมา ดูดโดนไหม ดูดโดนอยู่นะต่อถอยก่อน เหลี่ยมไม่ดีนะเหลี่ยมไม่ดีถอยก่อนทุกคน ถอยก่อนนะ อ้าวไม่ได้กินพี่หลอกนี่แน่ โอ้ยเกือบแตกโอ้ยเกือบฆ่าน้องสาวได้น้องสาวโลกลักซาลาเบ้ใช่ไหมโลกลักใช่ไหมน้องสาว จุ๊บ ดูดไม่โดน นี่แน่นี่แน่ ดูดไม่โดนนะฮะปุ๊บล็อกล็อกก็ไม่โดน ดูดก็ไม่โดนล็อกก็ไม่โดนนะฮะ ไม่เอาสิอย่าหนีพี่นะฮะ อย่าหนีพี่เลยพี่จะฆ่ามั่งนะน้องสาวโหดเกินไปแล้วอ่ะ นี่แน่ดักไว้อ้าวโดนเลย ทุกคนพี่โดนแล้วครับโดนแล้วฮะโดนแล้วฮะอ้าวหลบหลบไม่ได้ด้วย ปึ๊บมานี่ดูดโดนแล้ว นี่แน่ ไม่แตกอะเขาไม่แตกอะเขาทำบุญด้วยอะไรเนี่ย เย้ฆ่าน้องสาวไปแล้วถือว่าหายกันนะเย่เย่ ข้าแต่แย่วข้าแย่แย่ว เฮ้ยทุกคนพี่คิดว่า ซูซุยพี่ก็ถือว่าดีกว่าเมื่อวานนะดีกว่าเมื่อวานนะวันนี้ก็ถือว่าแบบพอจะฆ่าใครได้นะเมื่อวานนี้ฆ่าไม่ได้เลยเย่เย่เย่ดีใจจังเยอะดีใจจังเยอะพี่ฆ่าได้แล้วฮะ ดีใจจัง นี่แน่งั้นเดี๋ยวก็ทำการปิดคลิปเลยละกันนะฮะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe ด้วยนะคะเออต้องบอกก่อนว่าถ้าเสียงมันไม่น่าฟังหรือเสียงมันไม่น่ารักก็ขอโทษนะทำเพื่อความเออ บันเทิงนะจ๊ะโอเคไหม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ